ใครบอกว่าวิทยาศาสตร์น่าเบื่อ ด้วยความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำให้นักเทคโนโลยีสมัยใหม่ สามารถสร้างสื่อทางวิทยาศาสตร์ที่มีความน่าสนใจและเข้าถึงคนดูได้ง่ายขึ้น ซึ่งคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สามารถช่วยยกระดับความเข้าใจทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในประเทศไทยได้ ดังนั้นวันนี้ JSTPMedia Present บทเรียนการสร้าง Animation ภายใน 10 นาที ที่มีชื่อว่า Animation หรรษา ให้เสียงภาษาไทยโดย พันธะโคเวเลน
สวัสดีครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับ สอนทำ Animation ภายใน 10 นาทีของ JSTPMedia ครับ โปรแกรมที่เราจะสอนกันก็คือโปรแกรม SwitchMax ครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ง่ายกว่า Flash แต่ก็เป็นโปรแกรมที่ทำ Animation ได้เหมือนกัน หน้าตาคล้ายๆกันครับ ซึ่งเมื่อโหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บ เราก็จะเริ่มงานออกแบบแล้วก็งาน Animation ของเรากันเลย โดยเริ่มต้นที่ New Movie ครับ เพื่อจะสร้างงานขึ้นมาใหม่ พอเราได้ New Movie ขึ้นมาปุ๊บเราก็จะมีพื้นที่ทำงานสีขาวๆตรงนี้ครับ ซึ่งเราสามารถจะไปปรับได้โดยที่กดที่Movie Property ซึ่งก็จะปรับ wide ปรับ height ปรับความกว้างความยาว ปรับ frame rate แล้วก็เปลี่ยนสี background ด้านหลังได้ด้วย ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าเราจะใช้เป็นสีขาวในการออกแบบวันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันรอติดตามดูนะครับ โอเค เสร็จแล้วคำสั่งตรงนี้ครับ เป็นคำสั่งในการวาด จะวาดวงกลมสี่เหลี่ยม หรือว่าจะวาดเองก็ได้ ก็ลองเล่นๆดูคำสั่งตรงนี้ก็มีประมาณไม่กี่คำสั่งลอง จะเป็นเกี่ยวกับการวาด การพิมพ์ข้อความ การสร้าง การขยับเคลื่อนไหวอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีคำสั่งที่เป็นรูปวาดสำเร็จรูปอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราจะลองเริ่มต้นด้วยวงกลม สำหรับ Animation เนี่ยมันเป็นศิลปะที่มีความเชื่อมโยงระหว่างวัตถุกับเวลา ซึ่งวัตถุเราเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่ได้ เหมือนตามหลักฟิสิกส์ก็คือว่าอะไรนะณเวลาใดๆในวัตถุก็จะแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งได้ ส่วนด้านบนที่เมาส์ชี้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นไทม์ไลน์ ซึ่งถ้าวัตถุอยู่ในแค่1ไทม์ไลน์หรือว่าใน1เฟรมเนี่ย การเคลื่อนที่ก็จะไม่เกิดขึ้น แต่เมื่อมีการให้วัตถุอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งอย่างเช่น ตอนนี้เราคลิกอยู่ที่เฟรม 20 แล้วเราก็กด F6 คำสั่ง F6 คือเป็นการสั่งให้วัตถุมีการใช้เวลาตั้งแต่วินาทีตั้งแต่เฟรมที่ 0 จนถึงเฟรมที่เราเลือกแบบเมื่อกี้ ซึ่งตอนนี้เราก็จะได้แล้วว่าวัตถุก็จะเคลื่อนที่ เพราะว่าเรามีการให้เวลากันละ แล้วเราก็เปลี่ยนตำแหน่งนะจุดสุดท้าย ก็จะสังเกตว่าวัตถุก็จะเคลื่อนที่จากตำแหน่งแรกไปถึงตำแหน่งที่เราไปปรับครั้งล่าสุด โอเค ซึ่งเราก็ลอง test ดูได้ ครับซึ่งเนี่ยเสร็จแล้ว Animation หลักการง่ายๆ ก็คือการเปลี่ยนตำแหน่ง ที่มีความสัมพันธ์ระหว่างวัตถุกับเวลา โอเค ในการจัดการ Animation ง่ายๆ ก็เป็นแบบนี้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลองทำอะไรที่มันซับซ้อนขึ้นมาดูหน่อย ไอ้ที่มันซับซ้อนขึ้นก็คือเดี๋ยวเราจะลองทำ Animation รูปไดโนเสาร์กันดู ซึ่งก็จะวาดแบบง่ายๆ ก็จะใช้กล่องสี่เหลี่ยมหลายๆ กล่องมาซ้อนกันนะครับ ตอนนี้กำลังวาดหัวไดโนเสาร์อยู่ ซึ่งโอเคจะมีปากล่างด้วย แล้วเราก็ มีการวาดตา ตานี่ก็จะมี 2 อันนะครับ ก็คือตาด้านนอกจะเป็นตาขาวกับตาดำ ซึ่งเดี๋ยวเราอยากจะเปลี่ยนสีกันหลังจากนี้ครับ แล้วก็มีขา ขานี่เป็นวงรี ครับ โอเค เราสามารถเลือก Copy ได้ก็เหมือนกับใน Word PowerPoint อะครับคำสั่งก็คล้ายๆกันคือ Copy Paste จะเลื่อนไปด้านหลัง เอาอันไหนขึ้นมาด้านหน้าก็คล้ายๆกัน ก็คือคลิกขวา คือโปรแกรม SwitchMax มันก็คล้ายๆกับโปรแกรมในตระกูล Office ที่มีการแบบว่าจัดการ Object ต่างๆ ในโปรแกรมมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก เพียงแต่ว่ามันมีลักษณะของ Timeline เพิ่มเข้ามา ครับตอนนี้เรากำลัง Copy ขาจากขาหนึ่งไปอีกขาหนึ่งซึ่งก็อย่างที่บอกไดโนเสาร์เราก็จะมี4ขาเป็นไดโนเสาร์แบบ คล้ายๆพวกเพลซิโอซอร์ตัวคอยาว แต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่คอสั้นๆ โอเค ซึ่งขาก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มใช่ป่ะครับ คือขาหลัง ขาหน้า ซึ่งก็จะมี อันที่อยู่หลังตัวก็คือฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา อันนี้ก็คือฝั่งหน้า ฝั่งหน้ากับตัวเนี่ยเราก็จะให้มันแบบเป็นสีสว่างๆขึ้นมาหน่อย โอเค เราจะลองเปลี่ยนเป็นสีที่มันสว่างขึ้น โอเค ซึ่งโอเค เราจะเลือกเป็นแบบไม่มีขอบนะครับ แล้วก็ขาเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนสีให้มันดูแตกต่างกับลำตัว เราจะเลือกเป็นสีออกส้มๆ ซึ่งขาหลังในวิธีทำให้มันดูแตกต่างจากขาหน้าก็คือทำเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าเพิ่มความเข้มขึ้นมาหน่อยก็คือเป็นเงา เราก็จะแบบว่าดูออกว่า อ๋อ นี่มันเป็นขาที่มันแบบว่าซ่อนอยู่ด้านหลัง เราก็จะปรับได้ ก็จะดูดีขึ้น คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนสีตา ตาเราก็จะไม่มีขอบเช่นกัน แล้วก็เป็นสีขาวในตาขาว แล้วก็เป็นสีดำ ซึ่งเราจะแบบว่าปรับให้มัน ใหญ่ๆหน่อยก็ได้ มันจะได้ดูแบบแอบแบลแอบแบล โอเค ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมีการขยับในชิ้นส่วนต่างๆ เราจะทำไดโนเสาร์เดินกันผ่านจอไปอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค อย่างที่บอกทำตาใหญ่ๆ แล้วก็มีการขยับได้ ตอนนี้วัตถุของเรายังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเราจะกรุ๊ปรวมกันก่อน โดยเราจะเรียกกรุ๊ปเป็นได้ 3 แบบ แต่ว่าในที่นี้เราจะเลือกเป็นกรุ๊ปเป็น movie clip ก็คือเป็น Animation ย่อยๆ ซ้อนกันอยู่ นะครับ ก็คลิกขวาแล้วก็ grouping as movie clip ซึ่งพอคลิกเข้าไปด้านในเนี่ย เราก็จะพบว่ามีชิ้นส่วนต่างๆ เรียงกันอยู่ ก็อย่างที่บอกแบบเมื่อกี้เราก็จะมา ใส่ช่วงเวลาให้วัตถุแต่ละชิ้น พอเราใส่ช่วงเวลาแล้วเนี่ยวัตถุก็จะขยับได้ใช่ไหมครับ ใส่ว่าโอเค วัตถุนี้จะต้องขยับโดยใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วก็จะมาจัดการที่ไทม์ไลน์คำสั่ง F6 พอกดไปปุ๊บก็จะเห็นว่าวัตถุมีการใช้เวลาอยู่ในช่วงนั้น ก็คือนี่เป็นเฟรมที่1ถึง10 แล้วก็1ถึง10 อีกรอบ ขาก็จะสวิงกลับไปกลับมา ก็คือเหมือนเวลาสัตว์เดินเนี่ย แบบง่ายๆที่เขาชอบทำกันก็คือเป็นแบบขาแกว่งไปแกว่งมา ขาซ้ายขวาขวาก็จะสลับกันใช่ไหมครับ แล้วก็ขาหน้าขาหลังก็จะตรงกันข้ามกัน ก็ในเฟรมที่1ถึง10เนี่ยขาก็จะไปด้านหนึ่งแล้วก็11ถึง20เนี่ยขาก็จะกลับมาอยู่ตำแหน่งเดิม พอ Animation มันเล่นซ้ำเนี่ยมันก็จะเหมือนขาก้าวไปก้าวกลับก้าวไปก้าวกลับ แต่ว่ายังอยู่กับที่ใช่ไหมครับ ซึ่งเราก็ทำเหมือนกันในทุกๆขา แต่ว่าเพียงแค่กลับไปกลับมา ซึ่งก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเท่าไหร่หรอกครับ ลองเล่นๆดูก็สนุกดี เสร็จแล้ว ตอนนี้เหลือขาสุดท้าย แล้วก็โอเค เซตให้มันกลับมานะตำแหน่งเดิม ก็คือขาเดินไปข้างหน้าแล้วก็ถอยกลับเหมือนกับเวลาเราเดิน ก็จะเป็น walk cycle ลองเทสดู โอเค ปุ๊บ ก็สังเกตว่าขาก็จะเคลื่อนที่สลับไปสลับมา แล้วมันก็จะวนกลับมาตำแหน่งเดิม พอเราลองเล่นดูปุ๊บ เราก็จะพบว่าขาก็จะแกว่งไปแกว่งมา อาจจะไม่ record มาไม่ค่อย ชัดเท่าไหร่ มันก็จะเห็นกระตุกกระตุกบ้างเล็กน้อย ขอโทษทีนะครับ โอเค แล้วก็ปากด้วย แต่ว่าปากเนี่ยมันอาจจะขยับให้เร็วกว่า ก็คือเราก็จะแบบว่าใช้เวลาสั้นกว่า อย่าลืมปรับจุดหมุนนะคะ ปุ่มเมื่อกี้กดแล้วก็เลื่อนไป ก็เหมือนจุดหมุนในทางฟิสิกส์ ก็เลื่อนไป มันก็จะเป็นจุดหมุน ก็ลองขยับขยับดู โอเค เลื่อนลงมาเหมือนเดิม แล้วเราก็กดกลับให้มันเลื่อนขึ้นไป เวลาเล่นซ้ำปากก็จะขยับขยับขยับ ไปด้านหน้าแล้วก็กลับมาที่เดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ปากก็จะขยับแล้ว ซึ่งอันนี้ก็คือเป็น Animation ย่อยๆ ก็คือเป็น1ตัว ถ้าในงานของเราเนี่ยมีไดโนเสาร์ มีหมูป่า มีไก่ มีแมว แต่ละตัวก็จะแบบว่ามีท่าทางของมัน พอเอามาประกอบอยู่ในฉากใหญ่เนี่ย เราก็ไม่ต้องยุ่งยากมาก เพราะแต่ละตัวก็จะมีท่าทางของมัน คราวนี้เราก็สามารถจะย่อได้ โดยใช้คำสั่งที่บอกไปแล้วนะครับ ก็มันก็จะย่อได้ คราวนี้เราก็จะเลื่อนมาปุ๊บ เราจะทำให้ไดโนเสาร์ไม่ใช่แค่เดินก้าวอยู่กับที่ เราจะให้มันเดินก้าวไปข้างหน้าด้วย โอเค เราก็จะมาไว้ฝั่งหนึ่ง เราก็จะเอามาทั้งกลุ่ม ข้อดีของการเป็นกลุ่มคือ แต่ละอันมันก็จะมีขาก็จะขยับไป แต่ทั้งกลุ่มก็จะเคลื่อนที่ไปอะไร อีกทิศทางหนึ่งได้ ก็อย่างที่บอกกด F6 แล้วเราก็เลื่อน วัตถุไปในปลายทาง วัตถุก็จะเคลื่อนที่จากต้นทางไปปลายทาง โอ้ แต่เนี่ยจะเร็วไปหน่อย เราก็จะต้องปรับเอาเป็นสัก 20 ไม่ใช่ 20 200 200 ความเร็วเนี่ยก็จะเป็นเฟรม ก็จะเป็น 200 เฟรม ไดโนเสาร์ก็จะเดินช้าลงก็จะพอดีสอดคล้องกับจังหวะก้าวขา ลองปึ๊บโอเคไดโนเสาร์ก็จะเดินได้ smooth ขึ้นใช่ไหมครับ เสร็จแล้วครับง่ายๆ Animation แบบง่ายๆ เป็นไดโนเสาร์เดิน แต่ไดโนเสาร์นี้ไม่มีหางด้วย ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ก็ลองฝึกเล่นดู อะไรก็มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดนะครับ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีก็ ก้าวหน้ามาก มีโปรแกรมใหม่ๆออกมา คราวนี้พอกด Save ครับ เราก็ไปที่ Save As ซึ่ง ไฟล์ของโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็น SWI แต่ว่าถ้าเราจะ export เป็น Animation เนี่ยก็จะเป็น SWF หรือว่าเป็น AVI เป็น Movie ต่างๆ ก็ได้ครับ ซึ่งพอเรา export เป็น SWF เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ลองไปดูผลลัพธ์ได้ ก็จะเห็นเป็นไดโนเสาร์เดินได้น่ารักน่ารักแบบนี้เอง